ค่ะมื้อนี้นนทิยากับสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปชมแนวทางของแม่บุภาบุรีรัมย์นะคะ เขามาซีงวดซ้อนนะคะงวดที่ห้าหลุดนะคะก็บ่เป็นหยังนะคะ ตัวเลขก็มีเขามีหลุดนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้แม่บุภาบุรีรัมย์ให้น้อยๆนะคะให้แค่สามคู่สามารถซื้อได้บนล่างนะคะ เน้นหายห้างเดียวนะคะ จะเป็นตัวได้จางไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุภาบุรีรัมย์งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด นะคะ แม่หวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงคะแม่สบายดีบ่
โอ้ยสบายอยู่จ้ะอืมแม่อันทั้งนี้มันหนาวขึ้นมาอีกแล้วแม่หนาวขึ้นมาอีกสองมื้อ
คือกันค่ะอยู่บ้านนนทิยาล่มล่มเบิดขึ้นเลยแล้วก็กลับมาหนาวอีก
อ๋อ ที่แรกที่แรกแม่ว่าโอ้ยวันนี้บ่ส่งไปหรอกเพราะว่าเลขมันบ่เข้าอยากอายอัน เอฟ ซี นะ
ไว้ <laughs> มีเขาไม่รุดแม่เขาซุมือสิไปอยู่ไส
วันนี้พ่อเลยว่าเอ้าเลขอะมันก็บ่ได้เข้าทุกงวดดอกมันเข้ามาแล้วสี่ห้างวดแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
ก็ส่งไปโลดบ้านมันเข้าซะเพิ่นได้นำวางสิก็เลยคุยกันก็เลยพิมพ์บอกนะคะ
ค่ะ มีเขาไม่รุดค่ะแม่บ่ได้ว่าหยังดอก
อ่าวันนี้เลยบ่ให้สามตัวแล้วให้แค่อันอันสองตัวสามหางเนาะคุณนนทิยาเนาะเป็นล่างบนไปเลยค่ะ
อ๋อให้เป็นบนล่างมันบ่ค่ะ
อ่า
บนล่างบ่มีเลขบ่มีเลขวิ่งบ่แม่
แม่ถ้าเลขวิ่งเตี้ยถ้าเลขวิ่งแม่ก็อยากให้วิ่งเลขหาหรือเลขเก้าไปสิแม่ค่ะสองอันนี้แหละค่ะวิ่งหาหรือวิ่งเก้าก็ได้ในตัวเนี่ยค่ะ
วิ่ง วิ่งห้าวิ่งเก้า
ถ้ามั่นใจถ้ามั่นใจเลขหาหลายก็ค่ะ
เน้นเลขห้าจับคู่
ถ้าวิ่งนะคะ
จับคู่มีตัวใดแน่ค่ะแม่
จับคู่ห้าห้าห้าหกห้าเก้าอันห้าเก้านี่คือกันจากห้าหกนะเป็นตัวกันค่ะ
ห้าห้าห้า ห้าหกกันห้าเก้ากันห้าเก้าเน้นตัวใดแม่
แม่เน้นห้าหกค่ะ
เน้นห้าหก
เน้นห้าหกกันห้าเก้าค่ะในสองอันนี้แหละค่ะเน้นเน้นห้าหกและกันห้าเก้าห้าห้าก็ให้ซื้อน้ำนะค่ะเพราะว่าเลขมันสอบมาเบิ่นเนาะ
ค่ะแม่นค่ะ อ่า เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกลับบนล่างมันบ่ค่ะแม่
อ่ามีแค่สามกวนนี่มันเป็นเลขกันเบิ่นก็ไม่ได้กลับเนาะได้กลับแค่ห้าหกกับห้าเก้าเนาะที่ได้กลับมาเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าก็ไม่ได้กลับว่าถึงเสียบ่เสียก็เอาก็ซื้อลองเบิ่งแล้วเนาะมันตัวเจ้าของก็ซื้อบ่ซื้อเลขปืนนี่แม่ก็ซื้อแต่เลขของถือก็คือถือบ่ถือก็คือบ่ถือจังซี่นะคะ
อืมเลขแม่บ่หลายคู่เข้ามาสี่งวดห้างวดแล้วเพิ่งจะหลุดงวดเดียว
มันก็เข้าหลายงวดไปมันรู้จักงวดเนี่ยทุกคนก็เอาไปซื้อน้ำหลายหลายอยู่สวนที่ยาวังหันน่ะ
ค่ะ
คนน้ำบ้านน้ำแม่เพิ่นก็มาขอไปซื้อน้ำมาเดี๋ยวพอดีก็ล้มละลายไปตามกันแล้วมันไปออกเบิ่นศูนย์ศูนย์ผู้ใดสิไปซื้อเลขศูนย์ศูนย์ซั่นเนาะว่า
แม่น หนูผู้หนึ่งล่ะบ่ซื้อศูนย์ศูนย์
อ๋อบ่ซื้อแล้วเห็นก็บ่ซื้อดิเดินเลขศูนย์ศูนย์ว่าสิออกก็บ่ซื้อ
หนูเห็นคักๆหนูยังบ่เอา
โอ้ก็เลยบ่ได้งวดบ่หันบ่ได้เนาะผู้ใดก็บ่ใครได้ดอกค่ะเพราะว่ามันศูนย์ศูนย์ขนาดพี่น้องเพิ่นก็ซื้อน้ำหลายมันก็
บ่ได้ค่ะ
มันบ่มีผู้ใดสิไปซื้อเขาก็ซื้อแต่แปดแปดน้ำแล้วแปดแปดอันซุมสิให้ไปเนาะมันก็บ่หลายตัวเนาะ
แม่นค่ะของแม่บ่หลายตัว
ค่ะส่งเอ่อนี่แล้วงวดนี้ก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นโชคดีนำเลยค่ะอยากให้เพิ่นโชคดีเด้ออยากให้มันเข้าอยู่ค่ะ
สรุปว่าแนวทางของแม่บุภาบุรีรัมย์งวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ข้างบนบนล่างนี่ให้วิ่งหากับเก้าเน้นที่เลขหา จับคู่ให้ห้าห้าห้าหก
ค่ะ
ห้าเก้าเน้นเน้นห้าหกกันห้าเก้าทั้งหมดทั้งมวลนี่ไปกับบนล่างนนทิยาเข้าใจถือบ่ค่ะ
เข้าใจอยู่ค่ะ
ค่ะให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของแม่นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่บุภาบุรีรัมย์นะคะแนวทางของแม่เพิ่น เข้ามาหลายงวดเพิ่งจะหลุดงวดนี้นะคะแนวทางของเพิ่นนี่สุดยอดมากนะคะแต่ว่าเพิ่นจะบ่ให้หลายโตนะคะให้บ่เกินสามคู่นะคะแต่ละงวดนะคะ นะคะเพิ่งจะหลุดงวดเดียวนะคะแนวทางก็มีเขามีหลุดนะคะบ่มีผู้ใดรู้นะคะว่าเลขจะออกตัวใดนะคะทางช่องเฮานี่ก็เป็นแค่สื่อนำเสนอนะคะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ นะคะสรุปว่าในคลิปนี้แนวทางของแม่บุภาบุรีรัมย์เพิ่นบอกว่างวดนี้นะคะจะไม่ให้สามตัวนะคะให้แต่สองตัวล้วนๆนะคะ เพิ่นบอกว่าผู้ใดมักวิ่งมักแล่นให้วิ่งหากับเก้าเน้นที่เลขหานะคะจับคู่ให้ ห้าห้าห้าหกห้าเก้านะคะเน้นที่ห้าหกห้าเก้าเป็นตัวกันกันกับหัวนะคะ นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของแม่บุภาบุรีรัมย์นะคะ